เข้าสู่ในหมวดของ basic กึ่งไม่ใช่ basic แล้วฮะ แท่งเทียนเนาะนี่เราจะเห็นว่าแท่งเทียนเนี่ยที่เราบอกว่าทั่วๆไปคือราคาเปิด ถ้าเป็นแบบนี้ผมว่าทุกคนเราที่เรา search เจอราคาเปิดคือราคาเปิดราคาสูงสุดต่ำสุดราคาปิด ผมว่าดูภาพนี้มันงง เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกภาพหนึ่งในวิธีการแบบของผมเนาะ ผมดูนะราคาเปิด ก่อนอื่นเลยผมจะพาไปดูตรงนี้ อ้าวโค้ชบอกราคาเปิด ด้านซ้ายก็สีเขียว ราคาเปิด ราคาเปิดคือแท่งเทียนเริ่มตรงนี้ ราคาเปิดเสร็จแล้วกราฟมีการลงราคามา กราฟมีการย่อก็เป็นสีแดง เพราะว่าราคาปัจจุบันอยู่ต่ำกว่าราคาเปิด ถามว่ากราฟแท่งเทียน แท่งเทียนถูกระบุด้วยส่วนของเวลา เวลานี่คืออะไรตัวบ่งก็คือ ถ้าสมมุติว่าแท่งเทียนนี้คือ M1 หมายความว่าแท่งนี้เกิดตั้งแต่ราคาเปิด ต่ำสุดสูงสุดและราคาปิดทั้งหมดใช้เวลาในการเกิดและ เปิดและปิดเนาะภายในเวลา1นาที นะครับ ถ้า M5 หมายความว่าอันนี้ใช้เปิดและปิดใน5นาทีตอนนี้ ราคาเปิดมันมาตรงนี้แหละ เปิดปั๊บ อ้าวราคามีการย่อหลายๆคนหลายๆครั้งพอเห็นราคากราฟย่อมาใน10วินาทีแรกดีใจครับ กด sell ตรงนี้เลย เปรี้ยง อย่าลืมนะครับ หลังจาก10วินาทีผ่านไปนะครับ กราฟเริ่มมีการ reject โดยการทิ้งไส้ไปเสร็จราคานั่นแหละครับ ก่อนที่กราฟจะเริ่มค่อยๆยกตัวกลับขึ้นไป เนี่ยไปทำราคาที่สูงสุด แล้วก็ลงมานะครับ นี่เลย ก็จะได้ราคาเปิด อันนี้ราคาเปิด Open นะครับ แล้วก็ราคาตรงนี้เป็นราคาต่ำสุด Low อันนี้เป็นราคาสูงสุด อันนี้เป็นราคาปิด โอ้โห ใช้ภาษาอังกฤษเหมือนที่ผมให้ดูตอนแรกใช่ไหม Open High Low Close ราคาเปิดนี่ ราคาเปิด ราคาต่ำสุด ราคาปิด และราคาสูงสุด ง่ายไหมแท่งเทียนสูตรผม คือหลายๆคนพอเปิดมาปุ๊บเห็นแดงปุ๊บดีใจรีบ sell เลยครับ เสร็จแล้วกราฟดีดครับ เพราะว่ากราฟต้องมี3ส่วนไอ้2ส่วนก็คือ ส่วนที่เป็นไส้เทียน บนไส้เทียนล่างแล้วก็เป็นเนื้อเทียน ซึ่งถ้าไส้เทียนไม่มีกราฟที่ไม่มีไส้เทียนมันก็บ่งบอกอะไรหลายๆอย่างเหมือนกันนะครับ ซึ่งไส้เทียนเนี่ยเป็นพฤติกรรมของคนในตลาดเลย ซึ่งเดี๋ยวคลาสต่อไปนะครับ จะไปเรียนเรื่องของไส้เทียนจะเจอเรื่องของ Fair Value Gap เรื่องของ FVG เรื่องของ Order Block ต่างๆนานา ไส้เทียนเป็นตัวกำหนดในหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ณ ตอนนี้ผมขอให้เข้าใจแค่ว่าแท่งเทียน buy เราเข้าใจแล้วราคาเปิดราคาปิด เพราะว่าอะไร เพราะว่าเดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องของ PA buy PA sell เนาะ อยากให้จำภาพอย่างที่ผมบอกแหละ มีง่ายๆเลย ถ้ามองเป็นเทรนในแท่งเทียนนะ เปิด low ยก ปิด มันก็คือเป็นเทรนเหมือนกันนะครับ เนี่ยมันเป็นเทรนในแท่งเทียน แล้วเราก็ตีเทรนต่อไปเราเรียนเราก็ตีเทรนแบบเนี้ย โอเค นี่ราคาเปิดเนาะ ต่อไปจะพาไปดูเรื่องของราคาแท่งเทียน sell เมื่อ buy มันเป็นแบบนั้น sell มันก็ต้องตรงกันข้ามถูกไหม sell ก็ต้องเป็นอย่างนี้นะครับราคาเปิดอยู่บนนี่ราคาเราเปิดต้องเริ่มจากตรงนี้ เปิดแล้วเป็นไงเปิดแล้วต้องยกไปทำไส้ถูกไหมโอเค เปิดปั๊บ ยกไปทำไส้ ต้องยกสีเขียวถูกป่ะหลายๆคนที่เป็นสายสั้นนะครับสาย snipe ครับ เขาเข้าจากตรงนี้ครับ buy จากตรงนี้แล้วรีบปิดนะ ที่เขาเรียกว่าเก็บเหรียญบาทนะรถ10 ล้อความเสี่ยงสูงหลายๆคนเคยเข้า buy จากตรงนี้แล้วรีบปิดจังหวะต้นชั่วโมงครับมันหรือเวลากราฟมันทำไส้กราฟต้องมีการยกไปทำไส้นะครับเนี่ยประมาณนี้เพื่อบางทีไปปิด gap ของตัวเองนะครับบางทีมันมีไส้ของตรงนี้อยู่ ไส้ของตรงนี้นะครับ ก็อาจจะยกมาทำไส้ตรงนี้เสร็จแล้วหลังจากนั้น กราฟก็จะมีการย่อลง เพื่อสร้าง body เนาะ หลังจากที่เขาเปลี่ยน ผ่านจุดที่เขาเปิดราคาขึ้นมาเขาจะเปลี่ยนสีเป็นสีแดงแล้ว เพราะว่าอย่างที่บอกราคาเปิดเราคือตรงนี้ถูกปะ ยกขึ้นไปก็เป็นเขียวก่อน เมื่อไรก็ตามที่กราฟมีการผ่านลากตัวเองผ่านจุดนี้ขึ้นมามันจะกลายเป็นแท่งเทียนสีแดงทันทีเลย นะครับไปต่อไปต่อ เสร็จแล้วกราฟก็ต้องมีการย่อตัวกลับมาเพื่อทำไส้ปะ หลังจากเขาวิ่งมาใช่ปะ ก็จะวิ่งมาแบบเนี้ย มาถึงราคาต่ำสุดเลย สุดท้ายมันก็จะมีการไปเสียราคาอะไรบางอย่าง ทำให้กราฟยกขึ้นมาแบบนี้ เนี่ยตรงนี้ก็คือราคาปิด อันนี้คือแท่งเทียน sell ง่ายไหมง่ายมากนะครับ โอเคตอนนี้ต่อไปครับในเรื่องของเรารู้ราคาเปิดราคาปิดแล้ว ต่อไปเรามารู้ของนี่นะครับเห็นไหมครับพฤติกรรมของแท่งเทียนที่ผมให้ดู ไส้ยาว ไส้ยาวนี่บ่งบอกอะไรผมพาไปดูเนาะ ย่อมาก่อนเลย เหมือนเดิมยกขึ้นไป ยกขึ้นไปทำไส้ ยกแบบนี้ โอ้แรงบายกระหน่ำเลยยังไม่ปิดชั่วโมงนะ ยังไม่ปิดเวลาของเขาเสร็จแล้ว ก่อนจะปิดมีการทิ้งแบบนี้ ถึงที่บอกบางครั้งนะครับอย่าเพิ่งเข้าออเดอร์ตอนที่กราฟยังไม่จบนะครับอันนี้ปิดแบบนี้สภาพนี้คือแรง sell มามหาศาลเลยอันนี้คือ ตรงนี้ครับ มันคือแรงของฝั่ง sell นะ ที่กดลงมาเนี่ย มันก็เป็นการบ่งบอกได้ว่า แท่งเทียนต่อไปเนี่ยมันมีโอกาสที่มันจะลงเห็นปะตรงโซนเนี่ย มีโซนไส้แบบเนี้ยโซนนี้ก็มีไปเสียราคายกขึ้นไปนะครับ นี่เบื้องต้นของแท่งเทียนเนาะ ต่อไปอันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของ PA buy PA sell นะครับ ซึ่งที่ผมจะมาใช้ร่วมกับนะครับ การใช้งานของเส้นส้มเหลืองเนาะ อย่างที่ผมบอกเนี่ย PA buy หมายความว่าแท่งนี้เราเรียก PA buy หลายๆครั้งหลายๆทีเมื่อก่อนผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเอ๊ะเวลาโค้ชหรือคนที่เขาเทรดพูดกัน PA buy ตรงไหน PA sell รอ PA buy รอ PA sell ก่อนนะคะ ถ้าตรงนี้เป็นแนวรับ แล้วเกิด PA buy แบบนี้ที่แนวรับอะ ใน time frame เล็กนะครับ อันเนี้ยมันก็มีน้ำหนักนะครับมันอยู่ที่การเกิดหรือและเวลาของการเกิดตรงนี้ด้วย ถ้าตรงนี้เกิดที่แนวรับนะครับ มันจะยิ่งสวยงามเลยนะครับ เพราะว่ามันมีการกลับตัว ลักษณะนี้เขาเรียกว่าการกลับตัวเนาะ ที่เขาเรียกกันก็คือ reversal ป่ะนะครับ การกลับตัวเนาะถ้ามองเป็นเทรนในแท่งเทียนมันก็คือประมาณนี้ราคามีการยกขึ้นไป ย่อต่ำลงมา แล้วก็ปิดจบในนี้เสร็จแล้วก็มีการยกขึ้นไป ย่อลงมาแล้วปิดแค่นี้นะครับ เสร็จแล้วมีการกดลงไปแล้วยกขึ้นไป แล้วกดขึ้นมาแบบนี้ อันเนี้ยมันก็คือ Dow Theory นั่นแหละครับ ในแท่งเทียนเราเทรนในแท่งเทียน อันนี้เป็นขาลงเนาะเสร็จแล้วกราฟมีการยกขึ้น อันนี้ก็เป็นขาขึ้น อันนี้คือ PA buy อันนี้คืออธิบายให้แบบให้เห็นภาพเนาะ นี่คือ PA buy ปิดจบเนื้อชนะไส้นะครับ PA sell ปิดจบเนื้อนะเนื้อเนื้อเนื้อไม่ใช่ไส้นะครับ เนื้อชนะไส้นะครับ ในทางกลับกันถ้าสมมุติว่านะครับ เราจะเข้าออเดอร์ตรงเนี้ยถ้า P buy โจทย์เนี่ยปกติเวลาผมเข้านะ ถ้ากราฟ กลัวตกรถผมอาจจะไม่รอย่อ แต่ส่วนใหญ่จะต้องย่อมาทำไส้ ซึ่งอาจจะย่อมาแค่ตรงเนี้ย เพราะไส้อยู่ตรงนี้ถูกปะมันต้องมาเคลียร์ไส้ตัวเอง อาจจะย่อมาแค่นี้ผมก็รอเข้าตรงเนี้ย เข้า buy order ตรงนี้หนึ่งไม้นะครับ แล้วก็อาจจะ50%ของแท่งนี้อีกหนึ่งไม้ นะครับ SL อยู่ใต้ชุดนี้ อันนี้คือในการที่ผมจะเทรดใน time frame ใหญ่ๆเนาะไม่ใช่ M1 นะ แต่ดูใช้ M1 เป็นตัวประกอบนะครับ เนี่ยเราก็ดูตรงเนี้ยปุ๊บ ถ้า M ใหญ่แท่งเดียวเราก็ซัดแบบนี้เลยนะครับ แต่ถ้าใช้ M1 เนี่ย M1 เราอาจจะเข้าแค่ไม้เดียวนะครับ ไม่ได้เพราะว่าด้วยความที่ว่าพอเข้าไม้นี้ปุ๊บ จบไม้นี้เราอาจจะเข้าเลย เพราะว่า spread ของเขาอาจจะแบบกว้างเพราะเป็น M1 เนาะ แต่ถ้าเป็น time frame ใหญ่เนี่ย มันจะเข้าได้เยอะกว่านะครับ เพราะว่าโอกาสที่จะลงมาตรงนี้มันกว้างกว่านะครับ โอเค ตอนนี้มาดูในเรื่องของการใช้ตรงนี้ ผมใช้ส้มตัดเหลืองขึ้นนะครับ จุดที่หนึ่งที่ผมมองคือหนึ่งคือส้มตัดเหลืองขึ้นนะครับ จุดที่สองคือเกิด PA buy ไหม นะครับ ส้มตัดเหลืองขึ้นตรงแนวไหนนะครับ เราก็ตีเลยครับ เอา crosshair เนี่ยมา ครับ ส้มตัดเหลืองตรงนี้ เนี่ยฮะผมเส้นมันกวนตาเห็นไหมครับ เส้นที่ผมบอกตอนแรก วิธีการที่เราจะปิดก็คือ เราก็ไปที่ตรงนี้นะครับ Set up แล้วก็เลือกตรงไหน เลือกตรง Data Window ใช่ไหมนี่ Data Window เราเอาออกไปนะครับ Data Window ตรงนี้ นะครับ Data Window เนาะเอาออกไป นี่เขาจะไม่มีแล้ว เราไม่ใช้ มีใครก็กวนใจ เราดูแค่ว่าจุดนี้ส้มตัดเหลืองเนาะ ส้มตัดเหลืองแล้ว นะครับ PA buy ไหมนะครับเขาชนะอยู่แล้วเขาชนะเขา PA buy อยู่แล้วตรงเนี้ยส้มตัดเหลืองนะครับ PA buy แล้วเข้าออเดอร์นะครับ เข้าออเดอร์ buy เบาๆไปหนึ่งไม้นะครับ SL ก็อยู่ตรงนี้นะใต้ชุดนี้ครับ ครับใต้ชุดนี้เลยนะครับ SL ใต้ชุดนี้ จริงๆใต้ชุดนี้ตามประมาณสัก40จุดก็ได้นะครับใต้ low เดิมเนี่ยครับ กันเขาย่อมากินไส้นิดนึงกัน ใต้ low เดิมเนี่ยประมาณสัก40จุดนะครับเราตรงนี้ SL ไป จุดเก็บกำไรก็คือประมาณ100หรือ200จุดหรือนะครับ โซนที่เป็น high ของด้านซ้ายเนี่ยตรงเนี้ย จุดที่เก็บก็คือเนี่ยตรงเนี้ยครับ นะครับ มันคือ high ทางด้านซ้ายเขาต้องขึ้นไปตามโครงสร้างเนาะย่อลงมาเนี่ยยกย่อแล้วก็ยกขึ้นไป ย่อขึ้นมาเขาต้องมา retest นะครับ ส่วนตรงนี้จะมา retest โซนก็อีกเรื่องหนึ่งเราไม่เอาเราเก็บแล้ว อันนี้คือผลงานเก่านะที่ให้เห็นเนาะ ทุบเนี่ยก็ นี่ครับจุดเข้าออเดอร์เนาะ โอเคนะครับ